สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ เช้านี้เรากำลังจะออกจากฮาโกดาเตะไปซัปโปโรกันนะคะ เราจะไปด้วยรถไฟกันค่ะ แต่ว่าเราจองตั๋วแบบระบุที่นั่งไม่ทันนะคะ วันนี้เราก็เลยต้องมาเสี่ยงดวงขึ้นตู้แบบไม่ระบุที่นั่งกันค่ะ แล้วก็เหมือนเราจะมาช้าอีกแล้วนะ มัวแต่ไปหาของกินตุนเสบียงกันนะคะ จริงๆกว่ารถไฟจะออกก็เหลือเวลาอีกตั้งเกือบ สี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าคนมายืนรอคิวกันยาวแล้วค่ะ เราต้องมาลุ้นกันอีกแล้วนะว่าเราจะได้ที่นั่งหรือเปล่า หรือว่าได้ที่นั่งแล้วจะได้นั่งด้วยกันหรือเปล่านะคะ
นางจามแล้ว
รถไฟออกแล้วค่ะ ตกลงเราโชคดีนะคะ ได้ที่นั่งติดๆกันเลย จากนี้ไปก็นั่งชมวิวกันยาวๆไปเลยค่ะ สี่ชั่วโมง ค่าตั๋วรถไฟจากฮาโกดาเตะไปซัปโปโรคนละ แปดพันเก้าร้อยสิบ เยนนะคะ หรือว่าประมาณ สองพันสองร้อย กว่าบาทค่ะ ส่วนเด็กก็ครึ่งราคานะคะ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เยน หรือว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทค่ะ เราเลือกที่จะนั่งรถไฟกันเพราะว่าคิดๆดูแล้วนะคะ ใช้เวลาพอๆกับนั่งเครื่องบินเลยค่ะ แต่ว่าราคาถูกกว่า สอง เท่าเลยนะ ตอนที่เช็คราคาเครื่องบินจะตกประมาณคนละ สามหมื่น เยนนะคะ แล้วก็ยังจะต้องเสียเวลาไปสนามบินไปนั่งรอเครื่อง แล้วพอไปถึงปลายทางเราก็ต้องหาทางเข้าเมืองอีกนะคะ แต่ว่าถ้าใช้รถไฟเราก็นั่งสบายๆชมวิวยาวๆไปเลยนะคะ สี่ชั่วโมง รวมๆแล้วใช้เวลาพอๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าเรานั่งรถไฟเนี่ยถึงปลายทางเราก็จะได้ลงสถานีกลางเมืองเลยค่ะ แถมรวมๆราคา สี่ คนแล้วนะคะ ประหยัดไปได้เกือบ แปดหมื่น เยนเลยนะคะ หรือว่าประมาณ สองหมื่น บาทเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราจองที่นั่งไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องยืนยาวแบบนี้ไปเลยนะคะ เหนื่อยมากแน่ๆ
川行きの列車につきましては、札幌駅をじゅうよじさんじゅっぷんに発車をいたします。特急ライラックにじゅういち号旭川行きです。旭川方面ご利用のお客様は、札幌駅をじゅうよじさんじゅっぷんに発車いたします。特急ライラックにじゅういち号旭川行きをご利用ください。また、特急特急じゅうきゅう号旭川行きの指定席券をお持ちのお客様にお知らせいたします。
เข้าเขตเมืองซัปโปโรแล้วนะคะ วิวเปลี่ยนเป็นวิวบ้านวิวตึกมากขึ้นแล้วค่ะ ถึงสถานีซัปโปโรแล้วนะคะ แต่ว่าโรงแรมที่เราจองไว้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนรถไฟแล้วก็นั่งต่อไปอีกสองสถานีนะคะ
あそこじゃん。
เอาถึงเลยเหรอ
パパもうそこで。
เออดีจัง
ホテル。อันเมื่อวานดีกว่า
よかったถึงเร็วดี
เออなんか違う。
ในขณะที่รอเช็คอินอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ <laughs> นี่ก็ทนไม่ได้อยากจะเล่นจัด <laughs> ขอเล่นหน้าโรงแรมก็ยังดี ที่ฮาโกดาเตะไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ตกด้วย
<laughs> มาที่ซัปโปโรนี่ฟูฟูเลยจ้า แม่ต้องมายืนหนาวรอนะคะ <laughs> ดู มีความฟูเต็มไปหมด หน้าโรงแรม นั่งรถไฟมาสี่ชั่วโมงกว่า สี่ชั่วโมงนิดๆนะคะ รถไฟบอกว่าช้า สิบห้า นาทีค่ะ มิลินบอกนั่งไม่ไหวแล้ว อยากเล่น ไม่เป็นไรค่ะ ได้เช็คอินแล้วนะคะ โรงแรมนี้ห้องก็ธรรมดานะคะ มีสี่เตียง แต่ว่าทำเลดีค่ะ ติดสวนแล้วก็ติดสถานีรถไฟเลยนะคะ มื้อเย็นวันนี้เรากำลังจะออกไปกินซุปเคอรี่กันนะคะ หรือว่าซุปแกงกะหรี่นะ เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่มาฮอกไกโดเราต้องลองกินนะคะ แต่ว่าเรามารอบที่แล้วไม่ได้กินนะ ครั้งนี้ก็เลยไม่อยากพลาดนะคะ ดูตามที่เขารีวิวกันเราก็มีหลายร้านเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะไปร้านไหนนะ เลือกเอาร้านที่เดินไปไม่ไกลมากจากที่พักนะคะ ตกลงร้านที่เราเลือกที่คิดว่าใกล้ที่พักก็ปิดนะคะ เราก็เลยต้องเดินต่อไปอีกร้านหนึ่งค่ะ ค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ซัปโปโรหิมะเยอะแต่ว่าเดินง่ายกว่าฮาโกดาเตะเยอะมาก ฮาโกดาเตะเหมือนมันเป็นแบบน้ำแข็งเคลือบเคลือบที่พื้น
นั่น
แต่ว่าที่นี่มันแบบ เหมือนหิมะมันตกตลอดมั้งมันก็เลย ยังไม่เคลือบเท่าไหร่
สวย แต่ว่า
มันก็เลยเดินง่ายไม่ค่อยไม่ลื่นเท่าฮาโกดาเตะ
อันนี้มันคือมูชิรุค่ะ
มากินซุปเคอรี่นะคะ เดินจากโรงแรมมาไกลมาก มืดมากนึกว่าเขาปิด ที่ไหนได้ เขาสว่างอยู่ข้างใน อืม เป็นห้องเลยอะ ตัวซุปก็จะมีให้เลือกเป็นผักไก่หมูเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้มาเลือกระดับความเผ็ดค่ะ แล้วก็เลือกไซส์ข้าวนะคะ มี S M L จากนั้นก็มาเลือกท็อปปิ้งค่ะว่าอยากจะได้ท็อปปิ้งอะไรเพิ่ม แก้วนี้เป็นชาพิเศษของทางร้านนะคะ หอมดี นี่ค่ะมาแล้วค่ะ มาม่าเลือกเป็นไก่นะคะ เดี๋ยวจะแชร์กับมิลินนะ มิลินบอกว่ากินคนเดียวไม่ไหวนะคะ
スープカレーのフォークでございます。揚げ揚げのブロッコリーの別皿少々お待ちください。
ของพี่มิโซะเลือกเป็นหมูค่ะ เข้มข้นดีนะของพี่มิโซะ ของปาปาก็เป็นหมูนะคะ แต่ว่าเป็นหมูส่วนไหนมาม่าก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นชีสค่ะ
มันเป็นขาละลูก
スープだけでいいや。
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยววันนี้ปูด้วย อย่าชนนะมิลิน บรอกโคลีอันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เขาอบเป็นแบบข้างนอกกรอบๆแล้วข้างในนิ่มนะคะ ขนาดมิลินไม่ชอบกินบรอกโคลีนะ ยังขอกินตั้งหลายอันแน่ โชคดีนะคะที่เรามาเร็ว พอเรากินเสร็จนี่คนรอคิวกันยาวมากเลยค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมาก ดูท่าอิ่มมากของมิลิน ไหนมิลินทำอิ่มมากใหม่ดิ อิ่มมาก
ママ。
เดี๋ยวป๊าป๊ามีนัดคุยงานกับคนที่เขาอยู่ซัปโปโรพอดีนะคะ เดี๋ยวมาม่ากับเด็กๆก็จะนั่งรถไฟกลับโรงแรมกันก่อนค่ะ
ใส่โปเก็ตมามาไว้
เราต้องไปอันนี้ นากาจิมะโคเอ็น
เอา隣
อืม สถานีเดียวเอง
เย้ต้องลงตรงนี้ค่ะ
โรงแรมนี้คือดีงามมาก ออกจากรถไฟขึ้นมาก็คือ เดินเข้าประตูโรงแรมเลย
ซัปเปอร์พาร์คโอเค
ไม่ถึงหนึ่งนาที
ใช่มินิここで遊んでないわ。
สบายมาก
じゃあここじゃない。うんとね、ここ出てあるじゃん。ここを無視してピュンってそこの竹のところで遊んでた。うん。え、結構雪あるよ。
อืม อะไรเนี่ยไปดูสิ เด็กๆอยากจะไปเล่น หิมะกันต่ออีกค่ะ ขึ้นไปใส่อะไรเพิ่มแล้วจะไปเล่น ส่วนแม่ก็คืออยากจะนั่งผิงไฟได้ไหม ไม่อยากจะออกไปเฝ้าเด็กเล่นหิมะเลย มามานั่งรอตรงนี้ได้ไหมอุ่น
もらったよ。
หนาว
เด็กๆอยากจะมาเล่นหิมะกันนะคะ
แย่
ตอนสองทุ่มครึ่ง หนาวมาก
ไม่หนาวขนาดนั้นมาว่าเวอร์เกิน
หนาว เวอร์เกินอะไรแล้วดูเธอใส่ทั้งผ้าพันคอทั้งถุงมือไม่หนาวขนาดนั้นอะไร
ใส่แค่นี้ไม่หนาว โอเค
เฮ้ยดูตัวนี้ดิเขาทำเหมือนแมวมากเลยอะ
かわいい。
ทำไมเขาปั้นหน้าเหมือนแมวเลยอะน่ารักหน้าเหมือนแมว ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ย
なんすかママ。かわいいね。
หนาว โรงแรมเราอยู่ข้างๆสวนเลยนะคะ เหตุผลที่เลือกโรงแรมนี้เลย เพราะว่าเด็กๆจะได้มีที่เล่นหิมะกันนะคะ เผื่อไม่มีอะไรทำขี้เกียจไปไหนก็ลงมาเล่นหิมะข้างๆสวนนี่แหละ
飾り付けしてあげよう。
มีแต่คนทำน่ารักน่ารักอะ
え、かわいい。
คนที่เขาอยู่ที่นี่จริงๆเขาก็ต้องเดินไปกลับหนาวๆแบบนี้ทุกวันเนาะ กว่าจะได้ไปทำงานกว่าจะได้กลับบ้าน เก่งมากอะ ดูน้องคนนี้หน้าตาน่ารักมาก ดูจิ้มลิ้มมากอะ <laughs> เอาอุ้ยมิโซะ มันแข็ง <laughs>
ママ見てて。エントリーナンバーワン、ハガメリ。
イサのせいでできない。
พอยังเนี่ยหนาว ลบสามนะตอนเนี้ย
手袋つける。ママストップして。いいっすね。痛い。
เดี๋ยวตกน้ำลงไปหรอก
ข้างล่างคือโคดี
ตรงนี้คือบ่อน้ำนะคะ ซึ่งกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว แต่เขากั้นไว้ไม่ให้เข้านะ
さあ、取られ
แล้วพี่มิโซะเข้าไปทำไมครับ เขากั้นไม่ให้เข้านะครับ
かわいそうだったの。
อือฮะ
頭だけさ、吹っ飛んじゃって。
มิโซะไม่เข้าครับ เขาไม่ให้เข้าก็ไม่เข้า มันเอาบุญให้
ミリンはここにある雪を寄付してる。
ประกอบชิ้นส่วนเหรอ
かわいいよ、でもね。ここら辺に欲しい。欲しい。
แล้วหัวเขาเข้าไปอยู่ข้างในได้ไงอะมิโซะ
ไม่รู้
ตู้ทรายนะคะ ให้หยิบได้เลย ถ้าพื้นลื่นให้เอามาโรยพื้นได้เลย
無印良品あるよ、ママ。ママ、無印大好きじゃん。お、滑ったね、今。
เล่นกันเสร็จแล้ว มาหาขนมกินต่อ เลี้ยงเด็ก
ママ、使ってよ。ไม่มีอันที่มีหนึ่งเอาหนึ่งอันไหม
อืม
สองอันเหรอ
หนึ่งอัน
関西醤油はあるし。
โอเค เล่นเสร็จแล้ว ซื้อขนมเสร็จแล้ว ได้เวลาแม่ชัตดาวน์แล้วคราวนี้ ขึ้นไปชัตดาวน์ตัวเอง ข้างบน
พอใจไหมคะวันนี้ พอใจไหมครับ พอใจไหมคะ
พอใจค่ะพอใจค่ะโอเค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 。